แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนใจ ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะเหงาและเดียวดาย ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยัง
นักร้องนะครับ คุณครูเพลงอยู่ตรงไหนเนาะถ้าว่างก็เชิญข้างบนเวทีหน่อยนะครับ จากไทยโดยวิทย์นะครับ แล้วก็คุณครูเล็กนะครับ จากโรงเรียนพระจันทร์ศรีสุขนะครับที่มี สุนทรียภาพนะครับในส่วนของการขับกล่อมนะครับ ในส่วนของเครื่อง ดนตรีนะครับ แล้วก็บรรเลงเพลงต่างๆนะครับ ในส่วน ของพิธีการวันนี้เราจะถือว่าเป็นกันเองนะครับ
โรงเรียนตำบลศรีสุขของเราทั้ง 5 แห่งในปีนี้ ปีที่ผ่านมานะครับก็แยกกันไป ก็มีอยู่ที่คลองกล้วยคลองพระยาศรีสุขและคีรีคลองไปด้วยกันที่ชะอำผมก็มีโอกาส
ครับ ที่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดนะครับ ก็ ผมได้มาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะได้ครับ นั่นคือผมได้เห็นปลา คนซื้อของมากมาย แล้วก็สินค้ามีจำนวนเยอะมาก จนทำให้ผม อธิบายไม่ถูกคือมันเยอะจริงๆครับ แล้วก็มีการขายต้นไม้ อย่างเช่นต้น ยาง ต้น ทับทิมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็จังหวัดตราดเขาก็ขายของเยอะอยู่ครับ
โอ้ คือนี่คือคำคนอู้หลายสอง สัมผัสปลา
ปลาอะไรอะพ่อ
เอาละนะพร้อมแล้วนางสาวพุทธซ้อนไป เอาเลี้ยงกลับมาส่งแล้วครับว้ายโอ้โหโอ้โห ชั้นใดก็ได้โยนคืนให้พุทธซ้อนเลยจ้ามาเลยลูก บอลใบโตๆเชือกขอบคุณครับแล้วก็เลี้ยงกลับมาส่งมาฮะ มาละจ้า อ้าวว้าวนี่ และในคราวนี้ไปชมใบจิ๋วกันต่อละเล็กกว่าเดิมและก็ยากกว่าเดิมค่ะ จากเป้าหมายที่เล็กลงไปกับความแม่นยำที่เรามีให้มากขึ้น ใบจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว มาสิมามา พร้อมตรงนี้ละครับ ลาลา เล็งให้ดีๆเตะให้แม่นๆกับใบจิ๋วๆใบนี้ อ้าวพร้อมแล้ว ไป แล้วก็เก็บกลับมาส่งให้ละจ้า ตาดีแดวแดดีแดว อ้าวชุบเลย อ้าว one two three เฮ้ย นี่ มาสิมามาสิงตัวกับผู้ซ้อน ไปด้วยกันละจ้า ดาดาดีดา ลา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  ดาดีดาดาดาไปฟังเพลงนี้กันปะ จ้า เชิบเชิบเชิบ จ้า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  ชาชา โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชับชับพัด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 โอ้ย นั่นคือเสียงลิปซิงเดี๋ยวเราฟังเสียงจริงอ่ะมา sing a song show โอ้โห โอ้โหเป็นยังไงแล้วได้ยินเสียงแล้วปรบมือให้หน่อยจ้า ยอมไม่ได้ เอาไปด้านหน้านอนต่อดีกว่าสักนิดหนึ่ง อันนี้สวัสดีพุทธซอง ลงน้ำกันดีกว่า Let's go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 เกาะกระโดงขึ้นมากระโดดโฉบเฉี่ยวรับขวัญกันหน่อย They are coming up อ้าว walk three I three โชว์หล่อโชว์เท่โชว์ body งามกันอีกครั้ง กระโดดโชว์ตัวสวยๆ jumping show again มาสิมามา ไปด้วยกันละครับ อ้าววับ และเดี๋ยวเราจะได้ไปรำวงกัน ส่วนหางกระพุ้งน้ำตามจังหวะไทย Dancing Show Look at the surface of the water ไปรำวงกันละค่ะ มามาอ่ะ